สวัสดีค่ะ Baan SinnSonn นะคะ ช่วงนี้ปลายปีนะคะ เกี่ยวข้าวค่ะ ก็ตอนนี้เนาะที่สุรินทร์ก็มีทั้งแบบเกี่ยวมือนะคะ เกี่ยวมือก็จะเป็นฟ่อนๆแบบนี้นะคะ มาวางตากไว้นะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะเกี่ยวรถแล้วค่ะ แต่ก็นี่ก็ยังมีอยู่นะคะ แบบนี้เกี่ยวมือนะคะ วันนี้เราก็มาเก็บข้าวกันนะคะ ทุ่งนาก็จะประมาณนี้นะคะ ช่วงนี้เกี่ยวข้าวกันหมดแล้วนะคะ แล้วก็ขนข้าวนะคะ แบบนี้นะคะ ถ้าถ้าเกี่ยวมือนะคะ เป็นฟ่อนๆก็จะมากองไว้นะคะ รอนวดนะคะ สวยไหมคะ ข้าวมะลิสุรินทร์นะคะ สวยมากเลย นี่นะคะปีนี้เป็นปีแรกนะคะ ที่เปลี่ยนมาใช้กระสอบแบบนี้นะคะ ทุกทีจะใช้กระสอบป่านแบบนี้นะคะ กระสอบป่านแบบนี้มันจะระบายความชื้น ระบายอากาศได้ดีกว่านะคะ แต่ว่า ปีนี้เราต้องเปลี่ยนมาเป็นแบบนี้เพราะว่าที่ยุ้งมีปลวกนะคะ ทีนี้ปลวกมันก็จะมันก็จะขึ้นนะ มันกินอันนี้นะคะ ก็เลยเปลี่ยนมาใช้กระสอบแบบสังเคราะห์แบบนี้นะคะ ลดปัญหาปลวก แต่ว่าถ้ายังมีความชื้นอยู่บางที ใช้กระสอบแบบนี้มันก็จะไม่ดีใช่ไหมคะ มันจะเป็นยังไงนะคะ
มันระบายความชื้นไม่ดี
เออ มันระบายความชื้นไม่ดี แล้วถ้าสมมติว่าตากไม่ดีมันจะเป็นยังไงอะข้าวข้างใน
มันจะเหลืองครับ
มันจะเหลือง ข้าวมันจะไม่สวยนะคะ อันนี้ อันนี้เก็บไว้กินทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ได้ขายเลยนะคะ ก็จะไว้สีกินทั้งปีนะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นบรรยากาศช่วงนี้นะคะ เกี่ยวข้าว เดี๋ยวให้ดูไกลๆนู่นนะคะ ก็จะมีรถกำลังรถเกี่ยวข้าวนะคะกำลังเกี่ยวอยู่นะคะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนก็คือไม่มีรถเลยนะคะ เราเกิดทันสมัยที่ยังไม่เคยมีรถแบบนี้เลย คือจะต้องเกี่ยวมือทั้งหมดเลย เกี่ยวมือชาวบ้านก็มาช่วยกัน ก็ไม่ใช่ช่วยหรอกก็จ้างนั่นแหละเนาะ แต่ก็เหมือนกับมาลงแขกช่วยกัน ก็จะได้เป็นข้าวฟ่อนๆแบบนี้นะคะ ตากไว้ให้แห้งแล้วก็ไปรวมกันเหมือนที่ที่ถ่ายให้ดูตอนแรกนู้นนะคะ ที่รวมกันนะคะ เสร็จแล้วก็ค่อยตีนะคะ ก็จะมีไม้ไม้มัด แล้วก็ตีตีตีนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ บรรยากาศ ทุ่งนาข้าวสุรินทร์นะคะ ข้าวมะลิยังหอมไหม ตอนเด็กๆก็คือหอมมากนะคะ ตอนนี้ความหอมมันลดลงแต่ว่าเราว่ามันมันเริ่มกลับมาอยู่นะ หมายถึงเวลาหุงข้าวเนี่ย มันได้กลิ่นความหอมลอยออกมาจากหม้อหุงข้าวจริงๆนะคะ ไปกินข้าวที่ไหนก็ไม่ไม่รู้สึกดีเท่ากินข้าวของจังหวัดสุรินทร์นะจริงๆนะนี่ไม่ได้แบบว่าอวย ทุกคนลองกินดูแล้วจะติดใจนะคะว่าทำไมข้าวแถวเนี้ยข้าวสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษอะไรแถวเนี้ยค่ะยโสอะคล้ายๆกันคือข้าวมะลิจะหอมนะคะ แล้วก็เป็นเม็ดสวย กินแล้วแบบจะติดใจจะกินข้าวอื่นไม่ได้เลยนะคะ จริงไม่ได้โม้ลองดูนะคะ ไม่งั้นข้าวสุรินทร์จะอยู่บนห้างมากมายได้ยังไงนะคะ ทุกคนไปลองดูเลยนะคะโอเค สวยไหมคะ ท้องฟ้าก็สวยมากเลยเนาะวันนี้ สุดๆ สวยไหมคะ สวยมากเลย นี่ดูเกี่ยวดูข้าวนะคะ สวยมาก ดูรวงนะคะโอ้โหเมื่อก่อนเราก็ขายข้าวนะคะ แต่หยุดขายไป เดี๋ยวปีหน้า อาจจะกลับมาขายข้าวนะคะ สีเองแพ็คเองนะคะ แล้วก็ขายนะคะ <laughs> ฝากติดตามนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ